พบกันทุกสัปดาห์กับประเด็นฮอตของการลงทุนตลาดหุ้นโลกแบบคลุกวงในแต่มันๆ กับผมพงศธรลีลาประชากุลทาง YouTube EDGE Invest ในรายการ Around the Globe ความเสี่ยงเชิงภูมิรัฐศาสตร์ในปีนี้จากประเด็นเรื่องรัสเซียและยูเครนส่งผลต่อความกังวลและความกลัวต่อการกลับมาของนิวเคลียร์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นการเร่งการสนับสนุนการใช้นิวเคลียร์เช่นเดียวกันวันนี้คุณอยู่กับผมนะครับพงศธรลีลาประชากุลเราจะมาคุยกันเรื่องที่เป็นประเด็นร้อนของตลาดณตอนนี้เรื่องหนึ่งเรื่องนั้นก็คือนิวเคลียร์เนี่ยแหละครับก่อนอื่นก่อนใดนะครับอยากจะให้ดูว่ามันร้อนขนาดไหนเองเนี่ยเพื่อนยากช่วยเราได้นะครับ Google Trends นะครับเปิดเว็บไซต์กันออกมานะครับพิมพ์คำว่า Google เว้นวรรคแล้วคำว่า Trends นะครับพิมพ์คำที่อยากจะรู้ว่าตอนนี้มันฮอตฮิตประเด็นไหนเองเนี่ยก็ search เข้าไปเนี่ยครับในกล่องของเขานะครับสิ่งที่ผมเข้าไปพิมพ์ในกล่องของ Google Trends ก็คือพิมพ์คำว่านิวเคลียร์ตรงๆเลยเนี่ยครับไม่ว่าคุณจะอยู่ในประเทศไหนก็ตามนะครับยอดการ search คำว่านิวเคลียร์ได้ปรับเพิ่มขึ้นจริงๆโดยเฉพาะช่วงที่รัสเซียเข้าไปบุกยูเครนใหม่ๆตอนต้นปีนี้นะครับปัจจุบันนี้เองยอดคำว่านิวเคลียร์ที่ search กันทั่วโลกก็ยังอยู่ระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับเมื่อเทียบกับสมัยก่อนเองเนี่ยแทบไม่มีใคร search คำนี้กันเลยนะครับคำว่านิวเคลียร์และถ้าเราซูมเข้าไปดูนะครับว่าในประเทศที่เป็นศูนย์กลางของความกังวลจากประเด็นเชิงภูมิรัฐศาสตร์นี้ว่าคนในประเทศรัสเซียกับยูเครน search คำว่านิวเคลียร์เยอะกันหรือเปล่าก็จะเห็นว่าก็เยอะพอๆกับทั้งโลกเนี่ยแหละครับสรุปได้ไวๆนะครับว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นที่คุยกันไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่มคนสาวจนถึงคนมีอายุนะครับก็คุยกันหมดเนี่ยครับอยู่ในวงอาหารวงสนทนาหรือว่าวงปาร์ตี้ไม่เว้นแม้กระทั่งคนที่รวยที่สุดอันดับหนึ่งของโลกนะครับอีลอน มัสก์ก็มีการทวีตกันเนี่ยครับเพราะประเด็นสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนี้ใครๆก็กังวลนะครับว่ามันจะลุกลามซึ่งอีลอน มัสก์เองก็ได้มีการเปิดเผยใน Twitter นะครับเขามีแผนออกมาว่าทำยังไงให้มันสงบสุขขึ้นนะครับก็ใครสนใจก็ลองไปดูนี่นะครับอ่าเป็นภาพที่ผมแปะขึ้นมาว่าอีลอน มัสก์เขาทวีตว่าอะไรแต่ประเด็นมันไม่ใช่เรื่องอีลอน มัสก์เนี่ยครับประเด็นมันก็คือว่าเรื่องนี้มันใหญ่โตมากจนกระทั่งมันมีโอกาสที่จะทำให้เกิดความเสี่ยงในมุมต่างๆโดยเฉพาะสงครามระหว่างประเทศมหาอำนาจนะครับในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับมีรายการอันหนึ่งที่ดังมากๆระดับโลก sixty minutes นะครับได้เข้าไปสัมภาษณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐนะครับแอนโทนีบลิงเคนออกมาถามคำถามหลักๆทั้งหมดสี่คำถามซึ่งประเด็นตัวนี้หลักๆก็คือเรื่องของรัสเซียกับยูเครนเนี่ยครับว่าสหรัฐจะมีท่าทีและมีความเห็นอย่างไรจากประเด็นต่างๆจริงๆชื่อรายการก็บอกอยู่แล้วว่า sixty minutes นะครับคุยกันหกสิบนาทีแต่ผมเนี่ยดึงมาเฉพาะประเด็นเนื้อๆนะครับสี่คำถามมีดังนี้นะครับคำถามแรกสหรัฐมีการคุยกับรัสเซียเชิงลับๆไหมนะครับถึงสถานการณ์ที่มันคุกรุ่นและเป็นประเด็นเชิงลบต่อมนุษยชาติแบบนี้ทางแอนโทนีบลิงเคนก็ตอบทันทีเลยครับว่ามีแน่นอนนะครับและสิ่งที่ทางสหรัฐสื่อสารออกไปก็คือผลลัพธ์เชิงลบถ้ารัสเซียยังคงที่จะมีท่าทีก้าวร้าวเพิ่มขึ้นนะครับคำถามข้อถัดมานะครับตรงประเด็นมากๆเลยพิธีกรถามว่าครั้งที่แล้วที่มีการสัมภาษณ์ประธานาธิบดีโจไบเดนไปนั้นก็มีถามเนี่ยครับว่าถ้ารัสเซียใช้อาวุธนิวเคลียร์ขึ้นมาผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรซึ่งณตอนนั้นนะครับประธานาธิบดีโจไบเดนก็ตอบไปว่าอย่าใช้นะ อย่าใช้นะ อย่าใช้นะ ซึ่งแอนโทนีบลิงเคนก็จะไม่คุยนะครับว่า consequence หรือว่าผลกระทบเชิงลบจากการใช้นิวเคลียร์เป็นอย่างไร แต่ตอบง่ายๆเลยก็คือว่ามันจะมีเรื่องของการโต้กลับอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะประเทศที่ใช้อาวุธนิวเคลียร์นั้นนะครับคำถามที่ สาม ทางพิธีกรถามลึกเข้าไปอีกเนี่ยครับด้วยการที่แอนโทนีบลิงเคนไม่ตอบนะครับว่าจะมีการโต้กลับอย่างไร ก็ถามไปเลยนะครับว่าทางสหรัฐมีแผนในการรับมือถ้าหากทางรัสเซียใช้อาวุธนิวเคลียร์หรือไม่ ซึ่งทางแอนโทนีบลิงเคนก็ตอบเนี่ยครับว่าสหรัฐมีแผนเพื่อมารับมือแน่นอน และคำถามอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับคำถามสุดท้ายแล้วสหรัฐมีแผนในการเตรียมพร้อมกับสงครามโลกครั้งที่ สาม หรือเปล่าคำนี้ไม่คิดว่าน่าจะเกิดขึ้นกับบทสนทนาของผู้ใหญ่ในรัฐบาลสหรัฐนะครับแอนโทนีบลิงเคนไม่ได้ตอบตรงๆนะครับตอบเลี่ยงออกมาว่าเรามีแผนที่จะมั่นใจว่าการรบกันระหว่างรัสเซียกับยูเครนจะไม่ลุกลามเป็นวงกว้าง ซึ่งบทสนทนาของนายแอนโทนีบลิงเคนที่ผ่านการสัมภาษณ์ของรายการ sixty minutes นี้ เป็นการสะท้อนภาพนะครับว่าประชาชนชาวโลกตาดำๆทั้งหลายเอง มุ่งให้ความสนใจกับประเด็นการใช้นิวเคลียร์จากสงครามของรัสเซียกับยูเครนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ มีเว็บไซต์ชื่อดังอันนึงนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท โพลิติโค ดอท คอม เป็นเว็บไซต์ที่เกาะติดสถานการณ์การเมืองของประเทศชั้นนำระดับโลก หลักๆ คืออยู่ในฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับ คนเขียนคอลัมน์นี้เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐ และก่อนหน้านั้นก็เป็น director ของ ซี ไอ เอ ด้วยนะครับ ท่านนั้นชื่อลีออนพาเนต้า ตอนที่ท่านดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นอยู่ในช่วงปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสาม นะครับ ออกมาเขียนข่าวเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเชิงลบอย่างมากต่อสถานการณ์การรบกันระหว่างรัสเซียกับยูเครน ไปถึงโอกาสที่รัสเซียจะใช้อาวุธนิวเคลียร์นะครับเขาเขียนเนื้อหาประมาณนี้นะครับ มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านยุทโธปกรณ์ทางทหารหลายท่านออกมาคุยว่าโอกาสที่รัสเซียจะใช้อาวุธนิวเคลียร์จากเดิมตอนต้นปีนี้ประมาณ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงนี้แล้วนะครับ ตกใจเลยนะครับ ถ้าเป็นบริษัทใดบริษัทหนึ่งเองเนี่ยมีการประเมินสถานการณ์ออกมาว่าจะมีโอกาสที่จะเจ๊งนะครับหรือว่ามีโอกาสที่จะบริษัทไปไม่รอดเองเนี่ยผู้บริหารของบริษัทเหล่านั้นนี่คือต้องหยุดทำทุกอย่างแล้วนะครับหันมาป้องกันบริษัทตัวเองไม่ให้เจ๊งอย่างเดียว แต่กลายเป็นว่าณตอนนี้พวกเราก็ยังคงใช้ชีวิตปกติอยู่เนี่ยครับความกังวลมีจริงนะครับแต่เชื่อว่าโอกาสนี้ที่รัสเซียจะไปใช้อาวุธนิวเคลียร์จนกระทั่งทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามยังค่อนข้างน้อยอยู่ไม่เหมือนกับข่าวที่เขียนมาในฝั่งของตัวเว็บไซต์ Politico นี้นะครับจริงๆแล้วเวลาดูข่าวที่เกี่ยวข้องกับข่าวเชิงลบนี้ต้องยอมรับนะครับว่าจะเป็นข่าวที่ขายดีมากๆเป็นเรื่องปกตินะครับของมนุษย์เราที่จะสนใจข่าวเชิงลบมากกว่าข่าวเชิงบวกข่าวร้ายจะขายได้ดีกว่าข่าวดีนะครับนี่เป็นเรื่องธรรมชาติเลยมนุษย์เราชอบดราม่านะครับแต่พอถอยกลับออกมาเองเนี่ยอาจจะต้องมาพิจารณาเพิ่มนะครับว่าการเขียนข่าวเชิงลบหรือว่าข่าวร้ายเหล่านี้แล้วมันมีผลอะไรบ้างต่อคนที่เขียนและคนที่อ่านนะครับในกรณีนี้ถ้าไปสืบค้นดูเองเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่านายลีออนพาเนต้าเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐปัจจุบันนี้เป็นที่ปรึกษาของบริษัทผลิตอาวุธชั้นนำของสหรัฐนะครับชื่อ เรธีออน ด้วยการที่เขาเป็นที่ปรึกษาเองเนี่ยกับบริษัทผลิตอาวุธนะครับแน่นอนเวลามันมีข่าวเชิงลบมาที่เกี่ยวข้องกับทางทหารเขาเองก็มีโอกาสจะได้ประโยชน์ซึ่งกรณีนี้ก็ต้องท่องไว้ในใจระดับหนึ่งนะครับว่าของบางอย่างเองเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจเกินไปนะครับอาจจะต้องมาพิจารณาเพิ่มจากข้อมูลในอดีตนะครับช่วงที่พีคๆเลยปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ที่ทางสหรัฐกับสหภาพโซเวียตแข่งกันสะสมอาวุธนิวเคลียร์นะครับแต่ละประเทศมีจำนวนหัวรบนิวเคลียร์เกินกว่า สามหมื่น หัวนะครับโอ้โหเยอะจริงๆนะครับไม่รู้จะเอาไปถล่มดวงดาวหรือว่ากาแล็กซี่ที่ไหนนะครับพอมาเทียบกับ context ปัจจุบันเนี่ยครับจะเห็นเลยว่าจำนวนหัวรบนิวเคลียร์มันหายไปเยอะนะครับในฝั่งของสหรัฐรวมถึงรัสเซียปัจจุบันนี้มีเพียงแค่ประมาณ ห้าพัน กว่าหัวเท่านั้นเองแต่มันมีความต่างนะครับศักยภาพการทำลายล้างของอาวุธนิวเคลียร์จากเทคโนโลยีที่พัฒนาในปัจจุบันนี้มีอำนาจในการทำลายล้างสูงกว่าในอดีตมากนะครับย้อนหลังกลับไปตอนช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับที่ทางสหรัฐตัดสินใจที่จะยุติสงครามโลกครั้งที่สองผ่านการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์สองลูกที่ญี่ปุ่นนะครับตอนนั้นระเบิดสองลูกมีชื่อว่า Little Boy กับ Fat Man นะครับขนาดของมันเองเนี่ยก็คือ สิบสี่ และ สิบแปด กิโลตันตามลำดับนะครับแต่พอมาดูอาวุธนิวเคลียร์ที่สหรัฐครอบครองอยู่ปัจจุบันที่เรียกว่า บี แปดสิบสาม นะครับตอนนี้ศักยภาพขึ้นไปสูงกว่าอาวุธที่ใช้กันสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยถึง แปดสิบ เท่านะครับอันนี้ไม่นับไฮโดรเจนบอมของทางรัสเซียนะครับอันนี้คือเป็นร้อยๆเท่าเลยเมื่อเทียบกับอาวุธนิวเคลียร์ที่ใช้ในสงครามโลกครั้งที่สองเพราะฉะนั้นก็กลับมาสรุปนะครับจำนวนหัวรบนิวเคลียร์ที่ลดลงมานี้อาจจะไม่ได้ช่วยตอบคำถามเรื่องความสบายใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าความสามารถในการทำลายล้างจากเทคโนโลยีปัจจุบันนี้มันเยอะกว่าในอดีตแต่ก่อนค่อนข้างมากซึ่งถ้าไปดูความเสี่ยงแบบสุดขั้วกันนะครับว่าถ้ามีประเทศหนึ่งเปิดทางนะครับระเบิดนิวเคลียร์เข้ามาและอีกประเทศหนึ่งตอบกลับจนกระทั่งเป็นสงครามโลกครั้งที่สามจริงๆแล้วผลกระทบเชิงลบต่อโลกเราใบนี้มันจะหนักขนาดไหนนะครับมี research study ออกมานะครับผมขอแปะ research นี่แหละครับใครสนใจลองไปอ่านดูนะครับแต่สรุปไปไว้ก็คือจากประเด็นที่โลกเรากลัวกันว่าอุณหภูมิโลกเราจะขึ้นเรื่อยๆถ้ามีการใช้นิวเคลียร์อุณหภูมิโลกของเราจะลดต่ำลงนะครับมาได้ยังไงใช่ไหมครับใช้นิวเคลียร์ระเบิดกันมันมีที่มาที่ไปนะครับถ้ามีการใช้นิวเคลียร์หนักขึ้นเรื่อยๆปุ๊บเองเนี่ยความสามารถในการทำลายล้างปัจจุบันที่สูงมากๆอาจจะเป็นตัวสร้างฝุ่นไปจนถึงแก๊สต่างๆที่เผาไหม้ไม่สมบูรณ์เองเนี่ยปกคลุมชั้นบรรยากาศโลกนะครับพอปกคลุมกันเยอะๆปุ๊บเองเนี่ยแสงแดดมันมาไม่ถึงอุณหภูมิโลกมีโอกาสที่จะลดต่ำลงไป ยี่สิบ จนถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสเลยนะครับก็คือจาก global warming มาเป็น global freezing นะครับแล้วคนเองแน่นอนนะครับพอโดนระเบิดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีการเสียชีวิตจากแรงระเบิดนะครับแต่สิ่งที่จะตามมาหลังจากนั้นภายใต้ภาวะที่อุณหภูมิโลกลงไปต่ำมากๆเองเนี่ยก็คืออาหารจะผลิตไม่ได้เนี่ยครับตัวที่จะเป็นความเสี่ยงหลักนะครับทาง research ฉบับนี้ประเมินกันออกมาว่า จำนวนประชากรของโลกมีโอกาสจะหายไปเกินกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับจากปัจจุบันที่มีประชากรโลกประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน ล้านคน ซึ่งถ้าดูจากการประเมินของทาง research ฉบับนี้นะครับการเสียชีวิตจากแรงระเบิดอาจจะเป็นแค่ส่วนเล็กๆเท่านั้นเองแต่ประชากรส่วนใหญ่ที่มีโอกาสจะเสียชีวิตตามมาถ้าไปเจอสงครามนิวเคลียร์เต็มรูปแบบจริงๆมาจากการอดอยากเรื่องของอาหารนะครับเพราะว่าอาหารจะผลิตไม่ได้จากอุณหภูมิที่มันหายไปติดลบเนี่ยจากภาวะปัจจุบันเกินกว่า ยี่สิบ องศาเซลเซียสอันนี้เป็น scenario ที่น่ากลัวจริงๆนะครับซึ่งเป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับข่าวร้ายขายได้ดีกว่าข่าวดีแน่นอนสิ่งที่กลัวกันและสิ่งที่กังวลกันมากๆอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าโอกาสเกิดขึ้นมันต่ำโดยเฉพาะที่เราเคยเจอกันในช่วงสงครามเย็นนะครับมันจะมีคำคำหนึ่งก็คือ mutually assured destruction นะครับก็คือเป็นการคิดกันว่าถ้าต่างประเทศมหาอำนาจมีอาวุธนิวเคลียร์ในการทำลายล้างมากขึ้นเท่าไหร่โอกาสที่จะนำไปสู่ภาวะสงครามนิวเคลียร์แบบเต็มรูปแบบนั้นโอกาสนั้นจะลดลงนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับถึงแม้มีความเสี่ยงแล้วก็มีการคุยเข้ามาผ่านความกังวลเรื่องของการใช้นิวเคลียร์นี้แต่ถ้าดูจากบริบทของการทำลายล้างนั้นก็ยังเชื่อนะครับว่าถ้ามองประโยชน์ของมนุษยชาติเป็นที่ตั้งนั้นโอกาสที่จะไปเจอภาวะสงครามโลกครั้งที่สามผ่านการใช้อาวุธนิวเคลียร์ทำลายล้างอย่างเต็มรูปแบบโอกาสนี้ยังมองว่าค่อนข้างจำกัดเลยนะครับคราวนี้เข้าสู่ประเด็นที่สองในสัปดาห์นี้กันนะครับด้วยการที่รัสเซียกับยูเครนฮึ่มๆกันความกลัวเรื่องของนิวเคลียร์กลับเข้ามาแต่ทำไมถึงมีแรงสนับสนุนการใช้นิวเคลียร์อีกครั้งหนึ่งล่ะครับแหมเป็นคำตอบที่ย้อนแย้งกันมากเลยนะครับอันนึงก็กลัวสงครามแต่อีกอันนึงก็อยากที่จะโปรโมทการใช้นิวเคลียร์เรื่องของเรื่องก็คือณตอนนี้ประเทศในกลุ่มทวีปยุโรปเจอปัญหาการขาดแคลนพลังงานโดยเฉพาะราคาพลังงานที่ค้างเต่งในระดับสูงนะครับจำเป็นที่ต้องใช้พลังงานทางเลือกในทุกรูปแบบเพื่อเข้ามาอุดหนุนจุนเจือจากปัญหาที่รัสเซียทะเลาะกับยูเครนหนึ่งในทางเลือกนั้นก็คือการโปรโมทกลับมาใช้พลังงานนิวเคลียร์อีกครั้งหนึ่งนี่คือเข้ามาเปลี่ยนเกมกันแบบฉับพลันเลยนะครับเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปดูในข้อมูลในอดีตนี้จะพบเลยว่าการผลิตกระแสไฟฟ้าโดยใช้พลังงานนิวเคลียร์นี้ไม่ได้รับความนิยมมาเลยในช่วง สิบถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับและอีกหนึ่งเสียงสนับสนุนนะครับของการเข้ามาโปรโมทการใช้พลังงานนิวเคลียร์ท่านนั้นคือมาร์คคาร์นีซึ่งท่านเคยเป็นอดีตผู้ว่าธนาคารกลางของสองประเทศเลยนะครับก็คือประเทศแคนาดาแล้วก็ต่อมาที่ประเทศอังกฤษท่านพูดดังนี้เลยนะครับเราขาดพลังงานนิวเคลียร์ไม่ได้ถ้าจะไปหาพลังงานสะอาด full stop นี่คือพูดสั้นๆมากเลยนะครับหมายความว่าอะไรและทำไมเราต้องใช้พลังงานนิวเคลียร์เข้ามาทำให้มันเกิดพลังงานที่มันสะอาดขึ้นกับโลกใบนี้ที่มาที่ไปมีดังนี้นะครับต้องย้อนกลับไปดูนะครับว่าณปัจจุบันนี้จากข้อมูลของบริษัทน้ำมันชั้นนำระดับโลกนะครับ บี พี มีการเก็บรวบรวมมาว่าโลกเราใบนี้มีการใช้พลังงานจากแหล่งไหนกันบ้างกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาจากแหล่งพลังงานที่เรียกว่า fossil fuel ซึ่งก็ประกอบไปด้วยน้ำมันดิบถ่านหินและแก๊สธรรมชาติอีกกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นมาจากการผสมผสานกันของแหล่งพลังงานที่เชื่อว่าสะอาดและสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้หรือว่า renewables นะครับไม่ว่าจะเป็น solar wind farm ไปจนถึงการผลิตผ่านนิวเคลียร์นะครับซึ่งปัจจุบันนี้สัดส่วนของการใช้พลังงานนิวเคลียร์ มีเพียงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ จากแหล่งพลังงานทั้งหมดเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งที่มาที่ไปของการโปรโมทการใช้พลังงานนิวเคลียร์นี้มันมีตัวอย่างที่ไม่ไกลตัวเลยเนี่ยครับ ค้นพบว่าประเทศที่มีการใช้พลังงานผสมผสานกันระหว่างนิวเคลียร์และพลังงานสะอาดในรูปแบบอื่นๆ มีการปล่อยแก๊สเรือนกระจกออกสู่ชั้นบรรยากาศในระดับที่ต่ำแล้วก็ต่ำมากๆนะครับสองประเทศนี้คือฝรั่งเศสและสวีเดน มาที่ฝรั่งเศสกันนะครับ อันนี้สุดโต่งเลย มีการใช้พลังงานนิวเคลียร์คิดเป็นเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของการบริโภคพลังงานทั้งหมด ในฝั่งของสวีเดนนี่น่าสนใจมากๆ มีการใช้พลังงานจาก fossil fuel นี่คือเกือบศูนย์นะครับ พลังงานนิวเคลียร์คิดเป็นประมาณ สามสิบจนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังงานที่เกี่ยวข้องกับน้ำหรือว่าเขื่อนเนี่ยครับคิดเป็นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และที่เหลือคือแหล่งพลังงานสะอาดที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้หรือว่า renewables เป็นสองประเทศที่น่าสนใจนะครับว่ามีการโปรโมทการใช้พลังงานนิวเคลียร์และทำให้โลกมันสะอาดขึ้น และสามารถที่จะ transition ไปหาพลังงานที่เป็น renewables จริงๆได้ ซึ่งจากเทปของ AROUND THE GLOBE ที่ผมเล่าไปนะครับคิดว่าน่าจะเกือบทุกเทปเลยเนี่ยครับปัญหาของมวลมนุษยชาติที่อาจจะเจอราคาพลังงานค้างสูงแบบนี้ไปเรื่อยๆมีนะครับแล้วก็เป็นโอกาสที่สูงด้วยปัจจุบันนี้บริษัทพลังงานชั้นนำระดับโลกไม่มีแผนที่จะมีการเพิ่มกำลังการผลิตเข้าไปสำรวจและขุดเจาะเหมือนในอดีตนะครับถ้าดูจาก CapEx ที่มีการเก็บข้อมูลกันออกมาเคยไปพีคกันแถวๆ เจ็ดแสนห้าหมื่น ล้านเหรียญต่อปีณตอนนี้เหลือเพียงประมาณ สี่แสน จนถึง ห้าแสน ล้านเหรียญต่อปีเท่านั้นเองนะครับและด้วยการที่ราคาพลังงาน Fossil Fuel มีโอกาสจะค้างสูงแบบนี้นิวเคลียร์เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ชัดเจนมากๆแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไรมีชาร์ตให้ดูดังนี้เลยนะครับจากข้อมูลของ Research Partner เรานะครับค้นพบว่าพลังงานนิวเคลียร์ทั้งสะอาดกว่าปลอดภัยกว่าแล้วก็ประหยัดกว่าแหล่งพลังงานอื่นๆแบบมีนัยสำคัญนะครับถามว่าสะอาดกว่าดูอย่างไรก็ไปดูจากเรื่องของการปล่อยแก๊สเรือนกระจกเนี่ยครับคือน้อยมากๆเมื่อเทียบกับแหล่งพลังงานอื่นๆโดยเฉพาะในฝั่ง fossil fuel สะอาดกว่าอย่างเดียวไม่พอนะครับปลอดภัยกว่าด้วยดูได้อย่างไรนะครับไปดูสัดส่วนของจำนวนคนเสียชีวิตต่อจำนวนกระแสไฟฟ้าที่ผลิตออกมาได้นะครับสัดส่วนตัวนี้ของทางการใช้พลังงานนิวเคลียร์ลงไปเหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์สาม คนต่อเทราวัตต์ hour เท่านั้นเองนะครับเมื่อเทียบกับถ่านกับน้ำมันดิบนี้ขึ้นไป สิบ จนถึง ยี่สิบ กว่าเลยแล้วก็ถูกกว่าด้วยนะครับอันนี้เหตุผลสำคัญมากๆก็คือไปดูจำนวนค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นต่อจำนวนกระแสไฟฟ้าที่ผลิตออกมาและทุกท่านทราบกันดีนะครับการจะไปหา solution มันไม่มีอะไรที่ perfect หรอกครับไม่ว่าจะเป็นการใช้แหล่งพลังงานไหนก็ตามมีทั้งข้อดีและข้อเสียเสมอแต่ถ้าดูจากบริบทปัจจุบันนี้การใช้พลังงานนิวเคลียร์ที่ทั้งสะอาดกว่าปลอดภัยกว่าและประหยัดกว่ามีโอกาสที่จะกลับมาได้รับความนิยมแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับตอนนี้เริ่มเห็นหลายประเทศมีการประกาศเพิ่มจำนวนโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขึ้นนะครับโดยเฉพาะในฝั่งเมืองจีนหลังจากในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมานี้โรงไฟฟ้าที่ผลิตโดยพลังงานนิวเคลียร์นี้มันค่อยๆลดหายไปเรื่อยๆจากเดิมที่เคยสะพรั่งและพรั่งพรูในช่วงยุคปี เจ็ดสิบ และ แปดสิบ นะครับโดยประเทศจีนนะครับมีแผนที่จะเพิ่มโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานนิวเคลียร์อีกปีละ ห้าถึงเจ็ด โรงไปจนถึงปี สองพั พันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก เลยเนี่ยครับและเชื่อว่าประเทศอื่นจะตามมาเรื่อยๆ ซึ่งอีกประเทศหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับสหรัฐเริ่มขยับตัวเองเข้ามาโปรโมทการใช้พลังงานนิวเคลียร์เข้าไปแล้ว ล่าสุดนะครับทางประธานาธิบดีสหรัฐมีการเซ็นร่างผ่านกฎหมาย Inflation Reduction Act หรือว่า ไอ อาร์ เอ เพื่อสนับสนุนการใช้แหล่งพลังงานที่สะอาดไปถึง renewables รูปแบบอื่นๆ นิวเคลียร์ก็เป็นแหล่งพลังงานหนึ่งที่ได้ประโยชน์ด้วยนะครับ มีโอกาสที่จะเห็นเรื่องของ production tax credit หรือว่าแรงสนับสนุนจากการผลิตกระแสไฟฟ้าโดยใช้นิวเคลียร์เข้ามาอุดหนุนเพิ่มขึ้นถึง สามหมื่น ล้านเหรียญเลยเนี่ยครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า reverse trend จริงๆ โดยเฉพาะในฝั่งของผู้นำโลกอย่างสหรัฐอเมริกา และอีกประเด็นหนึ่งนะครับไม่พูดไม่ได้ โดยการที่กระแสของการโปรโมทโรงไฟฟ้านิวเคลียร์จะกลับมา ก็ต้องไปดูนะครับว่าตอนนี้ใครกุมแร่ยูเรเนียมอยู่ ซึ่งเป็นแร่หลักนะครับของการผลิตกระแสไฟฟ้า จากแหล่งพลังงานนิวเคลียร์นี้ ค้นพบดังนี้นะครับคนที่ผลิตเยอะที่สุดของโลกใบนี้ ตอนนี้คือรัสเซียนะครับโอ้โห มาอีกแล้วนะครับรัสเซียอยู่ในทุกสมการจริงๆนะครับของแหล่งพลังงานโลก ตามมาด้วยแคนาดา จีน และฝรั่งเศสนะครับและด้วยความต้องการของแร่ยูเรเนียมนี้ที่อาจจะกลับมานะครับไม่แน่รัสเซียอาจจะใช้แท็กติกนี้นะครับมางัดข้อกับชาติมหาอำนาจอื่นๆ ถ้าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์กลับมาได้รับความนิยมจริงๆ และเพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยงจากกรณีนี้สำหรับภาพระยะยาวจริงๆนะครับ ถามว่านักลงทุนควรจะต้องทำอย่างไรนะครับ มีทางออกให้ทางหนึ่งนะครับ ถ้าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์กลับมาได้รับความนิยม มีการยอมรับกันของหลาย ๆ ประเทศในวงกว้าง กฎเกณฑ์ต่างๆ กลับมาผ่อนคลาย แต่ก็ต้องมีการเข้าไปดูแลและตรวจสอบอย่างเข้มข้นนะครับ เพื่อให้การใช้พลังงานนิวเคลียร์นี้ ตอบได้เต็มปากว่าปลอดภัยจริง ๆ การกลับมาของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์มีคนได้ประโยชน์นะครับหนึ่งในนั้นก็คือคนที่ผลิตแร่ยูเรเนียมเนี่ยครับ มี อี ที เอฟ ตัวหนึ่งนะครับที่คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์ ถ้าหากความต้องการของยูเรเนียมกลับมาจริง ๆ อี ที เอฟ ตัวนั้นก็คือ ยู อาร์ เอ ตัวนี้เป็นการลงทุนผ่านตะกร้าของหุ้นที่เน้นการสำรวจและผลิตแร่ยูเรเนียมนะครับ เกือบครึ่งหนึ่งของบริษัทเหล่านี้อยู่ในประเทศแคนาดานะครับ ตามมาด้วยออสเตรเลียและเกาหลีใต้ ซึ่ง อี ที เอฟ ที่ชื่อว่า ยู อาร์ เอ ตัวนี้อาจจะเป็นคำตอบของนักลงทุน ถ้ามีมุมมองว่าสุดท้ายแล้วโรงไฟฟ้านิวเคลียร์จะกลับมารุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลในระยะกลางจนถึงระยะยาวนะครับ และประเด็นสุดท้ายในสัปดาห์นี้นะครับ ผมขอปิดด้วยความหวังของมวลมนุษยชาติ เทคโนโลยีของนิวเคลียร์เราปัจจุบันเรียกว่าฟิชชันนะครับ คือการแตกตัวของอะตอมจนกระทั่งทำให้เกิดพลังงาน แต่มันจะมีพลังงานที่เป็นพลังงานสะอาดจริงๆเนี่ยครับ ผ่านการใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าฟิวชันอันนี้คือหนีไม่ไกลเลยนะครับ ถ้ามองออกไปในท้องฟ้าและเห็นพระอาทิตย์นั่นนะครับ นั่นคือ reaction แบบฟิวชันของนิวเคลียร์เขานะครับ มันเป็นการ generate พลังงานที่สะอาดจริง ๆ จริง ๆ แล้วเทคโนโลยีนิวเคลียร์ฟิวชันนี้ได้มีการค้นคว้าวิจัยและทดลองกันมาหลายสิบปีนะครับ แต่เริ่มเห็นการออกดอกออกผลจริง ๆ เองเนี่ยคือปีที่แล้วจากกลุ่มทีมที่เรียกว่า First Light Fusion ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่แตกตัวออกมาจากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ปีที่แล้วออกมาทดลองเห็นแหล่งพลังงานนิวเคลียร์ฟิวชันได้เป็นระยะเวลา ห้า วินาทีนะครับ ซึ่งเป็นระยะเวลาที่สูงกว่าที่เคยทำได้ สอง เท่าในปี หนึ่งพัน พันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถ้าสามารถทำได้แบบจริงๆจังๆขึ้นมา มี funding แบบเหมาะสมนะครับ เทคโนโลยีตัวนี้เชื่อว่าน่าจะเป็นพลังงานที่สะอาดที่แท้จริงที่มนุษย์เราอาจจำเป็นที่จะต้องมีเพื่อหยุดภาวะโลกร้อนนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ AROUND THE GLOBE ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกัน สามารถกด Like กดแชร์ กด Subscribe ได้เลยนะครับ ถ้าท่านชื่นชอบคอนเทนต์ของเรา และถ้าดีไปกว่านั้นเองเนี่ย กดกระดิ่งนะครับ มันจะไปขึ้นหน้าฟีดถ้ามันมีคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่อง EDGE Invest นะครับ สัปดาห์นี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ